ต้องยอมรับเลยนะครับว่าจังหวัดกาญจนบุรีเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอยู่มากมาย และวันนี้เองเราก็จะพาทุกคนไปสัมผัสกับธรรมชาติของที่นี่กัน ไม่ว่าจะเป็นที่พักที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำแควใหญ่ตื่นเช้ามาเจอทะเลหมอกสวยๆ หรือจะเป็นน้ำตกที่ขึ้นชื่อว่าสวยงามเป็นอันดับ2รองจากน้ำตกเอราวัณกับทริปกาญจนบุรี 2 วัน 1 คืน สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ จากจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เราก็มาเที่ยวกันที่กาญจนบุรี 2 วัน 1 คืนนะครับทริปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับกะว่าจะไปเที่ยวน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเนาะเพราะว่าเรายังไม่เคยไปเลยเดี๋ยวคืนนี้ก็จะไปนอนที่ The Elephant นะครับถึงที่พักแล้วเดี๋ยวเราถ่ายให้ทุกคนดู ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านลำยวนนะครับเราอ่านรีวิวมาแล้วกันว่าdirty เขาว่าอร่อยมากแล้วก็ขนมอ่ะน่าทานดีอะไรเงี้ย ก็เราสั่งเครื่องดื่มมา2แก้วนะครับ ก็มีเป็น dirty นะครับ1แก้วอันนี้ แล้วก็เป็นอเมริกาโน่น้ำส้มเสาวรสอีก1แก้ว ส่วนขนมเราก็สั่งเป็นโดนัทครีมฮอกไกโดนะครับ รสชาติเป็นไง
ไอ้ใหญ่
อร่อยอีกอะ
เพิ่งตื่นแล้วไง
อุ้ยกันเด็ด หลอดมันแปลกๆอ่ะ
มันเป็นแก้ว
หลอดมันเป็นแก้วอ่ะ กินแล้วมันก็ทะลัก อันนี้เป็น dirty ครับ เดี๋ยวเราจะลองชิม dirty ดูว่าสมคำล่ำลือไหม อ่ะลองดู อร่อยจริง ใช่ป่ะ
อืม
มันหอมแบบ แล้วมันก็อร่อย แล้วมันก็แบบหอมแบบ
ก็แต่ว่าเขาบอกว่ากาแฟมันก็ดีหมดนะเพราะว่าสั่งกาแฟสองแก้วเลย
ถ้าใครเป็นคนที่ชื่นชอบกาแฟลองมาที่นี่ดูนะครับ ถ้ามากาญจนบุรีก็มาแวะที่คาเฟ่นี้ดู กาแฟรสชาติดีเลยอ่ะ dirty แบบ พอกินแล้วมันหอม อร่อย เดี๋ยวลองชิมอันนี้ดีกว่า โดนัทครีมฮอกไกโด ครีมอร่อย ก็ถ้ามากาญจนบุรีก็มาแวะเที่ยวกันได้นะครับ คิดว่ามุมถ่ายรูปสวย แต่ว่าเรามากันตอนเย็นแล้ว เดี๋ยวลองจะดูว่ามีตรงไหนที่พอถ่ายได้บ้างเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่พักแล้วนะครับ ใช้เวลาจากตรงนี้ประมาณ 40 นาทีเนาะ ไปกัน Let's go สำหรับคืนนี้เราก็มาพักกันที่ The Elephant Tree House ซึ่งเป็นบ้านพักอยู่ติดริมแม่น้ำแควใหญ่ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีวิวภูเขาที่สลับซับซ้อนออกไปจนสุดสายตา บรรยากาศก็คือเงียบสงบให้ความเป็นส่วนตัว ไฮไลท์ของที่นี่ก็คงหนีไม่พ้นกับอ่างจากุซซี่ ซึ่งมีให้ครบทุกห้องเลยนะ และยังไม่พอที่นี่ก็ยังมีสระว่ายน้ำส่วนกลางสำหรับใครที่อยากลงมาเล่นน้ำหรือมาถ่ายรูปเล่น ตัวห้องพักเนี่ยจะแบ่งทั้งหมด 4 หลังนะครับ ซึ่งจะมีเต็นท์2หลังแล้วก็เป็น tower villa 2หลัง ส่วนเราอ่ะก็คือพักกันที่ tower วิวแม่น้ำและวิวภูเขานะครับ เป็นบ้านหลังแรก ซึ่งสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำอยู่หน้าห้องเลย และยิ่งตื่นเช้ามาเปิดม่านออกก็จะเจอกับหมอกและวิวภูเขาสดชื่นมาก บรรยากาศดีสุดๆ ใครมาเที่ยวกาญจนบุรีก็แวะมาพักกันได้นะครับ ที่พักก็อยู่ไม่ไกลกับน้ำตกเอราวัณและยังสามารถไปเที่ยวน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นได้อีกด้วย ทุกคนเราก็มาถึงที่พักกันแล้วนะครับ ที่พักเราก็มีชื่อว่า The Elephant Tree House นะครับ เป็นที่พักแบบค่อนข้าง private เลยอะชอบตรงที่มันมีสวนอังกฤษอะสวนยุโรปอะนะ มีสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย ส่วนห้องที่เราพักอะมันเป็นชื่อห้องบ้านต้นไม้หนึ่งนะครับ มันจะอยู่ริมน้ำเลย เป็นบ้าน2ชั้น ชั้นล่างก็เอาไว้นั่งเล่นได้ แล้วก็เปิดประตูออกไปก็จะเป็นในนั้นอ่างน้ำนะ เอาไว้นอนแช่ไว้ดูวิวอะไรเงี้ย ส่วนชั้นบนก็จะมีเตียงนอน แล้วก็มีเตียงที่เอาไว้แบบนอนเล่น คือวิวห้องหนึ่งเนี่ยคือแบบ อลังการงานสร้างมากเลยทุกคน เห็นทั้งวิวแม่น้ำข้างหน้ามันเป็นแม่น้ำแควใหญ่เนาะ แล้วก็วิวภูเขาสวยมาก เป็นที่พักที่แบบเงียบสงบมากเลย แล้วไม่แน่ใจว่าวันนี้เราเข้ามาบ้านหลังเดียวหรือเปล่านะ ที่พักเนี้ยมันมีบ้านหลังใหญ่ข้างหลังเราอะ2หลัง แล้วก็แถบเนี้ยมันจะเป็นบ้านแคมป์อะซึ่งมันก็น่ารักเหมือนกันนะ แต่ว่าเราเลือกเป็นบ้านหลังใหญ่ อันนี้เรากำลังจะมากินหมูกระทะ โอเค ทุกคนเราก็มา กินอาหารเย็นนะครับ เป็นหมูกระทะ อันนี้ก็คือชุดละ100ไม่ใช่ชุดละ100 199 บาทต่อคน
จะเป็นชุดหมูนะแต่ถ้าสมมติมีทะเลอ่ะมันก็จะอีกราคาหนึ่ง
แล้วเขาให้มาเยอะมาก ทุกคนแบบอยากให้ดู เนี่ยถาด อย่างเงี้ยแล้วมันเต็มถาดอ่ะ เนี่ย เราดูความหนาดิ มีหมูมีไก่เต็มเลย แล้วก็ผักอีกแบบเซต ผักอีกแบบเซตเบ้อเร่อเลย แล้วความไร้เดียงสาของลุงก็คือ สั่งลาบ เพิ่มมา แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นเตาปิ้งหมูกระทะแบบทั่วไปเนาะ มันก็จะเป็นเตาปิ้งแบบเตาไฟฟ้า เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เป็นต้มแถบหนึ่งแล้วก็ต้มเป็นย่างแถบหนึ่ง แล้วก็ดูผัก ถาดเบ้อเร่อ
ต้มหุ้มหลังไฟ
คือแบบเน้นๆครับ นี่ครับไก่จุกจุก
ผักจะสุกกินปะ
Morning ครับทุกคนก็เช้านี้ตื่นมาอากาศก็คือเดือดดีมาก เย็นแบบกำลังดีเลยแต่ไม่รู้ว่าถ้ามาช่วงหน้าร้อนจะโอเคไหมนะแล้วก็เรากำลังมากินอาหารเช้านะครับก็เป็นชุด breakfast แบบนี้ แล้วก็มีเป็นขนมปังปิ้งนะครับแล้วก็มีชากาแฟอยู่ตรงนู้นเราสามารถไปชงมากินได้ ก็ถือว่าเป็นที่พักที่โอเคอยู่นะครับเมื่อคืนก็นอนหลับสบายมาก เตียงมันนิ่ม เตียงมันนุ่มอ่ะแล้วก็นอนตื่นมาเช้าแบบพอเปิดม่านมาปุ๊บโอ้โหวิวดีมาก ถ้าใครมาก็คือแนะนำว่าให้จองห้องริมน้ำนะเพราะวิวจะสวยมากเลยเนี่ยเขาก็จะมีพนักงานอยู่2คนนะเป็นแม่บ้านเขาจะไม่ได้มาวุ่นวายอะไรเราถึงเขาก็เตรียมอาหารแล้วเราก็มานั่งทานเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครมาแล้วอยากได้อะไรเงี้ยก็สั่งก่อนเลย ถ้ามาแล้วอยากสั่งเพิ่มอะไรเงี้ยที่อาจจะไม่ได้ เดี๋ยววันนี้แผนเราก็จะไปน้ำตกห้วยขมิ้น น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นอันนี้เราก็กินข้าวกัน
ต้องเข้าป่า
หนึ่งในน้ำตกที่เหล่านักเดินทางหรือสายช่างภาพต้องมาเลยคงหนีไม่พ้นที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นด้วยความที่น้ำตกแห่งนี้มีน้ำตลอดทั้งปีและไหลผ่านลงมาเป็นชั้นๆซึ่งมีถึง7ชั้นทำให้แต่ละชั้นจะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปตัวน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีมีต้นน้ำที่ไหลมาจากเทือกเขากะลาและไหลลงมาสู่อ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ผ่านชั้นต่างๆลดหลั่นกันมาถึง7ชั้นด้วยกันซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปชั้นที่1ดงว่านชั้นที่2ม่านขมิ้นชั้นที่3วังหน้าผาส่วนชั้นที่4เนี่ยจะเป็นชั้นที่เป็นจุดตั้งแคมป์แล้วก็เป็นจุดจอดรถซึ่งเราสามารถเดินมาถึงได้เลยส่วนชั้นที่5ที่6ที่7เราจะต้องเดินแยกออกไปอีกทางหนึ่งชั้นที่5มีชื่อว่าไหลจนหลงชั้นที่6มีชื่อว่าดงผีเสื้อสำหรับเราชั้นที่สวยที่สุดก็คือชั้นที่7ชั้นร่มเกล้าซึ่งชั้นที่5ถึงชั้นที่7เนี่ยจะเป็นจุดที่ห้ามลงเล่นน้ำและห้ามนำอาหารเข้าไปทานด้วยนะแต่เป็นจุดที่สงบและธรรมชาติสวยมากสำหรับใครที่ชอบเดินป่าดูธรรมชาติและชื่นชอบน้ำตกเป็นพิเศษอยากแนะนำให้ทุกคนลองไปเที่ยวกันสักครั้งหนึ่งเป็นหนึ่งในน้ำตกที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง ตอนนี้เราก็มาถึงครับน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นแล้วนะครับ
เยอะเลยกูหาวอะ
ใช้เวลาขับรถมาประมาณชั่วโมงหน่อยๆนะครับจากที่พักได้ปั๊มตาด้วยหลังจากที่เราซื้อมาเมื่อวานเนาะคือที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเนี่ยก็จะมีพวกลานกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยถ้าใครจะมานอนกางเต็นท์ก็มาได้เนาะที่ชั้น4เนาะกับชั้น1เนาะทีนี้เดี๋ยวว่าจะไปชั้น4เป็นที่สุดท้ายเนาะเพราะว่ามันง่ายสุดอะ
ถึงแล้ว
ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ชั้น5ถึงชั้น7ก่อน
สรุปไม่ให้เลยนะ
เตรียมขาตั้งกล้องเตรียมอะไรมาถ่ายรูปด้วยตอนนี้ เอ๊ะนี่ตัวอะไรอ่ะมันคือตัวอะไรวิศวกรผู้สร้างน้ำตกแมลงหนอนปอกน้ำ ชั้น5ถึงชั้น7ห้ามลงเล่นน้ำนะทุกคนเข้าไปข้างในก็คือห้ามขีดเขียนทำลายป้ายนะทุกคนห้ามเล่นน้ำด้วยแล้วก็ห้ามนำอาหารเข้าไปสัตว์เลี้ยงก็ห้ามเข้าเนาะก็มาเราก็มาเป็นแบบเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์ธรรมชาตินะเพราะว่าชั้น5ถึงชั้น7อ่ะเขาน่าจะพยายามรักษาธรรมชาติอยู่เนาะให้มันคงสมบูรณ์แบบเดิมเพราะถึงแม้เขาให้เข้าไปนั่งไปนอนกลางเต็นท์ที่นู่นนะ น่าจะใกล้ถึงชั้น5แล้วเนาะนี่ไง น้ำตกชั้น5ชื่อไหลจนหลงนะครับเขาก็ทำดีเหมือนกันนะเนี่ยเขาก็ทำทางเดินขึ้นไปได้เลยให้เป็นทางแนวไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เดินง่าย นี่ ช่วงที่มานี่ก็เป็นช่วงเดือนกุมภานะครับน้ำก็อาจจะน้อยหน่อยใช่แต่ก็ยังสวยอยู่นะ ถ้าน้ำเยอะๆเราว่าน่าจะสวยเลยแหละ
ถ้าชั้น6สวยชั้น7ก็ไม่ต้องไปแล้วเหนื่อย
ผู้อื่นถ่ายรูปเธอปะ
ไม่รู้แล้วแต่ ที่นี่มันมีแต่ป่าไผ่เนาะ
เขาบอกว่าน้ำตกชั้นที่5มันเกิดจากการที่ว่าหลุมมันยุบเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ100 ถึง 200 เมตรลึกตั้งแต่แบบ1 ถึง 20 เมตรนะครับเป็นจุด แรกที่เราเดินเข้ามาแล้วก็เจอนะครับน้ำตกชั้นที่5เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าจริงๆมันก็มีเส้นทางที่ให้เราเดินง่ายมากเลยนะเขาก็ทำเป็น เส้นทางแบบนี้ครับมันก็จะเดินง่ายทำให้เราแบบไม่หลงอ่ะชั้นที่5ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับเราแต่ก็มันก็เป็นจุดที่ถ่ายรูปได้ครับแต่ถ้าใครแบบว่าไม่ได้อะไรก็เดินผ่านไปได้เลยแต่เรารู้สึกว่าถ้ามาแล้วก็หยุดดูหน่อยแล้วก็ลองอ่านประวัติดูครับเถาวัลย์มันมีน้ำให้เรากินได้จริงๆหรอที่เคยอ่านเจอเถาวัลย์มันจะอยู่ใกล้ๆกับน้ำตกนะน้ำในลำต้นอ่ะมันก็จะ
กินได้เหรอมันไม่ใช่ยางเหรอ
อันนี้ไม่แน่ใจเลยอ่ะหรือว่าเขาก็เอามาแบบให้มันหยดๆๆอะแล้วก็กรองเอาหน่อยอะไรเงี้ยแต่ทำไมเราถึงไม่เดินไปกินน้ำที่น้ำตกก็ไม่รู้นะน่าจะง่ายกว่าปะถ้าจะเลยนั่นน่ะเนาะ แล้วที่เราอ่านเจอมาคือชั้นที่5น้ำตกชั้นที่5ถึงชั้นที่7อ่ะมันจะเดินประมาณกิโลนึง
เนอะ
ใช่ถ้าจำไม่ผิดอะนะแต่มันก็เดินไปเรื่อยๆแหละเพราะว่าไม่ได้ร้อนอ่ะทางมันไม่ได้เดินยากอ่ะทุกคนทางมันเป็นทางเรียบๆแล้วเขาก็ทำทางให้เดินแบบง่ายๆเลย เพกามันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นต้นไม้ ต้นไหนอะต้นไหนก็ไม่รู้อะ โหตะไคร่ลำใหญ่มากเลยเนาะ หลังจากกินมื้อเช้ามาค่อนข้างอิ่มก็มาเดินไล่พลังงาน อันนี้อะไรอะ เถาวัลย์เนาะอันนี้ไม่น่าจะใช้มีดตัดได้นะต้องใช้เลื่อย <laughs> ทางมันแลดูยากแล้ว
ไม่ชอบทางที่เป็นบันไดเลยอะมันตัดกำลังมากเลยอะ
เอาเมื่อกี้ก็ร่มดีอยู่หรอกตอนนี้เริ่มแดดแล้ว ทางนู้นน่ะเสียงน้ำตกอยู่ทางนู้น อันนี้ไทร ต้นอยู่ไหนอ่ะ อ๋อมันเป็นไม้เลื้อยต้นไทรอะไรเนี่ย โอ้นี่ไงลำธารเสียงลำธารอยู่ น้าบอกว่าชั้น6สวยสุดใช่ปะ
แล้วก็ชั้นสี่ป่ะ
ชั้น4ใช่ส่วนใหญ่คนอ่ะเขาก็จะอยู่แค่ชั้น4ใช่ปะเพราะว่ามันถึงเลยไงแต่เรามาแล้วเราก็มาถ่ายให้ครบเลย เขาพูดแล้วให้เรามีกำลังใจเขาบอกว่าให้เดินไปถึงชั้น7ชั้น7สวยมากแต่ว่าชั้น6กับชั้น7อ่ะก็คือไม่ใกล้กันไม่ไกลกันพูดผิดเขาบอกว่าคุ้มไปเหอะชั้น7อ่ะนะ
ไปเจ็ดเลยได้ป่ะแล้วเดี๋ยวหกกลับมาแวะ
เออใช่เราไป7ก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวหกเรากลับมาแวะแล้วดูมีกำลังใจกว่า
เราก็แวะ ใช่
ถ้าเราเดินผ่านหกเราเชิดเลยนะเชิด
เชิดเลยใช่
เชิดเชิด
เรียกไม่ได้ยินเลยใช่
ไม่ อะไรใครอะเออ
เออเราดังแล้วนี่พูดเสียงดังเดินในป่าพูดเสียงดังอ่ะ <laughs> นี่ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว เอาจริงก็คือถ้าใครแบบว่าเป็นคนที่ชอบเดินป่าเนาะเขาก็จะมีแบบพวกป้าย ชื่อต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยคอยไว้แนะนำตลอดทางเลยอ่านได้อะไรได้โอ้แต่น้ำใสมากเลยอะตกใจอะ จิ้งเหลนโถ จุดที่เราอยู่ก็คือจุดตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เรากำลังจะไปน้ำตก6กับ7นะทีเนี้ยเหมือนเขาบอกว่ามันจะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติเนี่ย ไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ประมาณ 3,000 เมตรอะถ้าใครอยากเดินอะก็ลอง สำรวจดูผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบเดินป่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปจุดที่7ก่อนน้ำตกที่7ก่อนข้อควรระวังนะครับสำหรับคนที่มาเดินนะเขาก็จะบอกว่าถ้าอยากมาเดินนะก็แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับแล้วก็ประเมินว่าเราเดินได้ไหมแล้วก็ใช้เส้นทางที่กำหนดเท่านั้นนะอย่าส่งเสียงดังใช่ไหมอย่าหักเด็ดหรือสัมผัสพืชพันธุ์สิ่งที่ต้องระวังก็คืองูนะครับมันเขาจะมีงูบอกว่าอย่าเดินออกนอกเส้นทางนะแล้วก็กลับออกมา 4:30 นนะครับ 4 โมงเย็นไอ้ลุงไปไหนแล้ว นี่ก็เดิน <laughs> เดินไม่รอเลย อย่าลืมนะครับทุกคนก็คือถ้ามาก็อย่าเล่นน้ำนะครับที่ชั้น6ชั้น7นะครับเราว่าคิดว่าน่าจะไม่ได้มีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลด้วยแหละเขาก็เลย ไม่ได้ให้มาเล่นนะ อันนี้เป็นชั้น6นะครับสวยมาก ดูดิ คุ้มค่าแก่การมาแล้วครับเป็นชั้นที่น้ำตกสวยจริงๆครับเดี๋ยวเราไปชั้นที่7ก่อนอันนี้เดี๋ยวเรามาแวะอันนี้เป็นน้ำตกชื่อดงผีเสื้อนะครับ ระวังลื่นนะครับทุกคนนี่ มันต้องเดินลงบันไดนะโอ้นั่นไงชั้น7อยู่กันไม่ไกลกันด้วยถึงแล้วครับชั้น7เป็นชั้นที่ สวยไม่แพ้ชั้น6เลยครับคุ้มค่าเหนื่อยจริงๆอ่ะใช่ไหม อันนี้เป็นชั้นที่7นะครับชื่อชั้นร่มเกล้านะครับ สวยจริงสมคำล่ำลือเดี๋ยวเราพาทุกคนขึ้นไปดูด้วยกัน
สวยเลยอ่ะ
เนาะ
สวยเลยอ่ะ น้ำดิ
มาเหอะมาถึงชั้นที่7อ่ะสวยจริง ทุกคนควรมาเลยอ่ะ น้ำตกชั้น7สวยมากทุกคนถ้ามาก็เดินเลยมาอีกนิดนึงใช่ปะ
เออแต่มันนับว่าติดกันได้เลยเนาะ6กับ 7อะแต่6อะก็สวยนะ6สวยมากเลยแหละ
ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปชั้น6ต่อใช่ปะ
วู้ มันไป
อ้าวตายแล้ว ไม่มีห้องน้ำด้วย
แต่ว่าอดทนอยู่
กินน้ำเข้าไปเยอะหน่อย เอาจริงตอนแรกคิดว่าชั้น6ชั้น7น้ำจะน้อยเนาะเพราะเห็นชั้น5มันน้ำน้อยมากเลย
แต่ชั้น5เหมือนมันแบบนั้นอยู่แล้วปะ
ใช่เหมือนชั้น5มันมีแค่นั้นอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปข้างล่างกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ชั้น4นะครับไปแวะหาอะไรกินที่นู่นเลยเนาะเราไปตรงชั้น4ใช่ปะตรงที่เราจอดรถอะแล้วเราก็ไปหาข้าวกินแล้วเราก็ค่อยเดินต่อได้เนาะเพราะว่ามันยังเหลือชั้น1 2 3อีกแต่ว่า1 2 3เขาบอกว่ามันแค่350 เมตรเดินไม่ไกลง่ายหน่อยก็จะมีแค่ชั้น5 6 7นี่แหละที่เขาบอกว่ามันเดินไกลแต่เราว่าคุ้มเนาะมาเหอะจริงๆถ้าใครมาแล้วอ่ะเสียค่าข้าวแล้วอ่ะมาเดินสำรวจเนาะก็สนุกดีไม่ได้แบบอันตรายอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าทางเทิงเขาก็ทำมาดีเลยอ่ะ
มีแต่เราเนี่ยแหละ ที่ไม่ดี
ทำไม
ไม่ถูกแล้ว
เที่ยงแล้วไงมันก็ต้องหิววะไปโลดเดี๋ยวลงไปหาข้าวกินกันทุกคน เราก็แวะมากินข้าวกันก่อนเดี๋ยวเราจะไปต่อร้านข้าวก็อยู่ตรงแถวๆที่เราจอดรถอ่ะ เราได้ข้าวมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นเกาเหลาเขาใส่กุ้งแห้งด้วย เกาเหลาแบบโบราณอ่ะแล้วเราก็สั่งมาเป็นข้าวผัดกะเพราหมูไข่ดาวนะครับกินข้าวกันก่อน เรา กินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับกำลังจะไปต่อกันที่ชั้น 4 3 2 1 นะครับ ตรงนี้เป็นชั้น 4 นะครับ เราสามารถมองเห็นได้ตั้งแต่จุดลานกลางเต็นท์เลยนะครับเนี่ย สวยมาก ชั้นนี้เรียกว่าน้ำตกฉัตรแก้วนะครับ ถ้ามุมนี้ก็ เป็นมุมที่สวยอีกแบบ เดี๋ยวเราไปชั้น
มันเป็นบันไดอ่ะ
1 2 3 ก่อน เพื่อที่ว่าเราเมืองคนเท่เหมือนจุด น้ำตกตรงนี้เขาให้เล่นน้ำได้นะครับ เป็นทางเดินบันไดนี่มีคนเล่นน้ำอยู่อ๋อตรงนี้ห้ามลงแล้วเนาะ เพราะกั้นแล้วนี่น่าจะต้องไปลงข้างหน้าอย่างเดียวปะน่าจะเป็นจุดอันตรายเราได้กินอันตราย อันนี้เป็นทางเดินลงไปชั้น 3 ก่อนนะครับ ก็เดินง่ายนะ อันนี้เราจะพาทุกคนเดินไปตรงน้ำตกชั้นที่3นะครับ จริงๆถ้าไม่อยากเดินเข้ามาก็อยู่แถวแถวนู้นนะ เห็นน้ำตกเหมือนกัน แต่ทีนี้เราจะ ไปถ่ายรูปไง ก็เลยจะไปตรง นู้นให้มันชัดๆหน่อยเพื่อที่ว่าเราจะได้ถ่ายรูปให้ทุกคนดูครับแล้วดูก่อนว่า เราจะหาจุดตั้งกล้องมุมไหนดี <coughs> โอ้ สวยยัง ถ้ามันถ่ายจากตรงนั้นนะมันจะสวย ทีนี้มันพังปะสะพานมันพังอ่ะ ก็เลยน่าจะถ่ายไม่ได้ มุมนี้น่าจะได้อยู่เนาะ อาจจะติดคนเล่นน้ำไม่เป็นไรเนาะ มี เรียกอะไรนะจุดปฐมพยาบาลด้วยนะทุกคนอ๋อชั้น1กับชั้น2ห้ามนำอาหารลงไปนะ ชั้น3อ่ะก็คือเป็นชั้นที่เขาอนุญาตให้เล่นน้ำได้นะ โอ้ตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย
อืม
แต่ว่า มีคนเล่นน้ำอยู่ไม่ได้เล่นอย่างเดียวด้วยนอนด้วย <laughs> แต่ว่าแหละเนอะมันก็เย็นอ่ะคนเขาก็เลยมาหลับมานอนตรงนี้ฟังเสียงน้ำตกแล้วอาจจะหลับสบายก็ได้
มันนาก็จะหลับ นี่ขนาดยังไม่ได้ฟังเสียงเขาเลยเลยนะเนี่ย
น้อย
จะยิ้มเลยอ่ะ
มันกินอิ่มแล้วมันก็นอนหลับทางไปชั้น2กับชั้น1ก็เดินสบายอยู่นะเนี่ย เขาทำทางไว้ให้เดินแบบง่ายๆเลยนะทุกคน ถ้าใครแบบว่ามีแรงหน่อยนะ แต่ว่าไม่ชอบ
แต่หนูว่าถ้าความจริงเดินอ่ะเธอเดินไม่เหนื่อยอ่ะหนูว่า5 6 7อันนี้มันเป็นบันไดอ่ะมันตัดกำลังสุดเลยนะตอนขึ้นไปอ่ะ จะตายอ่ะนะเนี่ย
<laughs> โหดูทางสมัยก่อนดีกว่า อันนี้น่าจะทำใหม่แล้วแหละโอ้จุดนี้ไม่มีคนเลยอ่ะขอถ่ายรูปตรงนี้แล้วกัน น่าจะสวยอยู่ ตรงนี้เป็นน้ำตกเล็กเนาะ เดี๋ยวเราไปชั้น2ดีกว่า จริงๆอ่ะมันก็มีให้เห็น ตามทางเรื่อยๆเลยนะทุกคนก็อย่างว่าแหละน้ำมันไหลลงมาเนาะ มันก็จะลดหลั่นลงไป เราอยู่กันตรงน้ำตกชั้นที่2นะครับก็เป็นน้ำตกม่านขมิ้น ซึ่งแบบน้ำตกที่เป็นชั้นสวยดีนะ เพราะว่ามันเป็นแบบมันเป็นชั้นๆเลยอะแล้วก็ตัวน้ำมันก็จะไหลมาเป็นแบบม่านน้ำอะ
ไม่เห็นแล้วเหรอ
<laughs> ตัวน้ำมันก็จะไหลเป็นแบบม่านน้ำอะเนาะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าชั้นนี้เป็นชั้นที่สวยอะไรเงี้ยตัวชั้นน้ำตกอะมันจะมีอยู่2ชั้นนะชั้นแรกแล้วก็ชั้นที่2แล้วก็ไหลลงมาเดี๋ยวเราจะต่อไปต่อกันที่ชั้น1นะครับเดินลงไปอีกสัก นิดนึงอะ ไม่รู้เหมือนกันเท่าไหร่ โอเคก็เรากำลังจะไปกันตรงที่น้ำตกชั้นที่1นะครับก็เดินตามทางตรงนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนู่นไปตรงนู้นโอ้อันนี้น่าจะเป็นสะพานไม้เก่าเนาะเสร็จแล้วเขาน่าจะทำทางใหม่ซึ่งมันเดินง่ายกว่าเดิม เยอะเลยโอ้ แมลงเยอะอยู่ จริงๆมันก็จะมีคนเล่นน้ำตกอยู่เรื่อยๆนะครับแล้ววันนี้มันเป็นวันอาทิตย์เนาะเขาก็เลยมาเล่นน้ำกัน ฮะ ก็คืออันนี้เหรออ๋ออันนี้ก็คือน้ำตกชั้น1เหรอจงว่านนี่ไง น้ำตกชั้นที่1และไปต่อนั่นคือน่าจะเป็นทางเดินศึกษาธรรมชาติปะนี่อันนี้คือน้ำตกชั้นที่1นะครับ ก็คนเล่นน้ำเยอะอยู่เราควรถ่ายรูปจากตรงไหนตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราจะลองดูว่าตรงนี้กับตรงนั้นอันไหนทุกรูปสวยกว่ากัน โอเคทุกคนเราก็เดินครบหมดแล้วนะครับ7ชั้นถ้าชั้น1 2 3เราให้ชั้น2สวยสุด5 6 7เราให้ชั้น7สวยสุดทุกคนต้องไปนะชั้น7แต่ว่าชั้นบนน่ะ5 6 7อ่ะก็คือเล่นน้ำไม่ได้นะแล้วก็ห้ามนำอาหารเข้าไปด้วยชั้น1 2 3ก็คือเล่นน้ำได้เดี๋ยวเราจะไปจุดสุดท้ายก็คือชั้น4นะครับ โอเคทุกคนครับก็ทริปนี้2วัน1คืนของเราก็ตั้งใจมาเดินน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นกันครับซึ่ง
เดินไปแล้วทั้งวัน
เดินมาเลยทั้งวันนะครับ <laughs> เรามาถึงประมาณ10โมงเนาะตอนนี้บ่าย2ก็คือ
11 โมงไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอประมาณ11โมงเราเดินเสร็จอะประมาณบ่าย2นะทุกคน
รวมพักกินข้าวแล้วนะ
ใช่รวมพักกินข้าวแล้วก็ใช้เวลาเดินจริงๆก็ประมาณสัก2ชั่วโมงเนาะ แล้วก็กินข้าวประมาณชั่วโมงคือน้ำตกอ่ะมันสวยมากเลยนะแล้วเราคิดว่าถ้าช่วงน้ำเยอะอ่ะก็จะสวยกว่านี้อีกแล้วน้ำตกแม่ขมิ้นเนี่ยก็คือเรามาเที่ยวได้ทั้งปีเลยเพราะว่าเขาจะมีน้ำตลอดทั้งปีเลยถ้าใครอยากมาก็หาเวลาวันๆว่างๆมาสักวันหนึ่งมาเดินอะไรเงี้ยตรวจเช็คสภาพร่างกายให้พร้อมหน่อยเพราะว่า
แต่ว่ามากางเต็นท์ที่นี่แล้วเดินก็ดีนะจะได้มีเวลานอนคืนหนึ่ง เดินทีละแถบ
หรือว่าถ้าใครมานอนกางเต็นท์ที่นี่เขาก็มีจุดให้กางเต็นท์เนอะอยู่ชั้น 4 มีพร้อมเลยร้านค้าร้านอาหารห้องน้ำมีเยอะมากเพราะฉะนั้นก็มาเที่ยวกันได้นะทุกคนแบบแนะนำเลยอ่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามาแล้วเราก็โอเคกับมันแล้วเราก็ประทับใจนะเพราะฉะนั้น
เหนื่อยเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวก็หาย
มันเรารู้สึกว่ามันคือใครเล่าให้ฟังหรือแบบเราดูวิดีโออ่ะมันก็ไม่ได้สวยเท่ากับเราตาเราเห็นนะเพราะฉะนั้นเรามาเห็นเองน่าจะโอเคกว่าส่วนครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปไหนอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้เราไปแล้วบ๊ายบาย จบแล้วครับ2 วัน 1 คืน